ไปแลทางด้านของสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดเทศบาลแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะก็ได้มีการจัดสัมมนาการจัดการศึกษาเทศบาลสู่อนาคตพลิกมุมคิดผู้บริหารสถานศึกษาในยุคปัญญาประดิษฐ์ค่ะ นายกู้เกียรตินิมนิมเนียนนะคะหัวหน้าผู้ตรวจราชการท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการเรื่องการจัดการศึกษาเทศบาลสู่อนาคตพลิกมุมคิดผู้บริหารสถานศึกษาในยุคปัญญาประดิษฐ์ที่โรงแรมทวินโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีผู้บริหารสถานศึกษานะคะแล้วก็มีครูบุคลากรทางการศึกษามาเข้าร่วมค่ะโดยการสัมมนาก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะสร้างองค์ความรู้ใหม่ตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาท้องถิ่นให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลแห่งประเทศไทยให้สามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะและก็มีการประยุกต์ใช้ตามบริบทที่เหมาะสมโดยสาระการสัมมนาค่ะก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนการศึกษาแห่งชาติแผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะคะและก็เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในการที่จะพัฒนาผู้บริหารให้เป็นมืออาชีพมีสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและก็ภาษาเพิ่มเติมประสิทธิภาพระบบการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยค่ะ
ครับ อืม กับสมาคมผู้บริหารการศึกษาในสังกัดเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้จัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้น ให้ผู้บริหารการศึกษาในสังกัดเทศบาลในประเทศไทยนะครับได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้ได้ใช้ความรู้นะครับจากการสัมมนาเนี่ยไปจัดการศึกษาในรูปแบบใหม่นะครับสู่การพัฒนาการศึกษา ที่ยั่งยืนนะครับการสัมมนาครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวนะครับของการพัฒนาการศึกษาเทศบาลที่มุ่งเน้นให้ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาก้าวทันโลกดิจิทัลนะครับและก็สามารถนำ นำพาการศึกษาอย่างยั่งยืนได้ครับ
ค่ะ